เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านเรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล มาดูพ่อน้องก้อยตำมะละกอ โอ้ วันนี้พ่อน้องก้อยโชว์ฝีมือนะคะ นี่ไงปลาร้าถุงเอาไหม ปลาร้าตุงตุง โอ้ ใส่ผงนัว เม็ดกระถิน เดโสนพ่อเอามาให้เด้อ พ่อน้องก้อยก็ยวกยวก โอ้ยวกยวก วันนี้ลมแรงมากนะคะ เอฟ ซี มีชิมด้วย เค็ม ใส่ผงนัวอีก โอ้ ใส่หลายแซ่บหลาย เฮ้ยเอามากล้องให้พ่อเนี่ยอยู่ตู้นะ หมากกอก ชั้นสุดท้ายสุดนะ ยวกยวกรอน้องก้อยไปเอามะกอก ลืมใส่หมากกอกด้วย เอาสองลูกก็พอ อู้เสียงลมเนาะ เสียงลมโตนภูเขานะคะ เอฟ ซี โอ้เม็ดกระถิน มีหลายใส่หลาย นัว อร่อย หมากกอกเทวดา กินแล้วก็นัว อร่อย อืมพอใส่ลูกหนึ่ง พอเป็นสีสันเนาะ พ่อสงสัยไม่ชอบหมากกอก โอ้มีการเคาะ โอ้ช้อนใหญ่ เต็มปากเต็มคำ อร่อยแล้วเหรอ สุดยอดเลยเหรอ โอ้พ่อน้องก้อยรุ่นนี้ไม่พูดไม่จา ตำอย่างเดียวยวกอย่างเดียว แบ่งไปให้ยายพร้อมเด้อนู่น ใส่ถ้วยของเราใส่จาน กินต้องใส่จาน ให้ดูหน้าตามสิ โอ้ อร่อย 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 มาค่ะ เอฟ ซี นี่ก็จะเป็นมื้อเที่ยงของเราเนาะ โอ้ มีลวกผักพาย ที่แม่น้องก้อยกับน้องก้อยไปเก็บเมื่อกี้นี้เนาะ ตอนลวกลืมถ่ายคลิปเนาะ มันก็ย่างปลาและหนูกระไนกระไนเขาเรียกว่าหนูนา น้องก้อยจะกินอะไรของหวานกับข้าวเหรอลูก มา นี่เอานั่งฝั่งนู้น น้องก้อย
สวัสดีค่ะ
จะกินอะไร เดี๋ยวจะอายับ
ปลา
อันนี้เหรอ
ปลา
ปลาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าว กินปลาจะได้ฉลาดฉลาด ตอนกินพ่อน้องก้อย ไม่พูดไม่จานะ วันนี้เป็นวันของพ่อน้องก้อย
สวัสดีครับพี่ซี มาทานข้าว
โอ้ เป็นวันของพ่อน้องก้อย กินอย่างเดียว ไม่พูดไม่จา โอ้ ถ่ายตอนกินด้วยเนาะเนี่ย ดู โอ้
ปิ้งหนูนา
น้องก้อยก็กินอย่างเดียวเนี่ย มีของหวานกับข้าวเหรอ
มาค่ะมามาทานข้าวด้วยกัน
อร่อยไหม
มื้อเที่ยงอะไรค่ะ
โอ้ อาหารกลางวันอยู่ที่โรงเรียนทำไมไม่กิน น้องก้อยก็กินเอากินเอา จนพ่อก็กินเอากินเอา นี่ก็จะเป็นตำมากฮุงภาษาบ้านหอยเขาเรียกว่ามากฮุง แล้วก็ผักพาย ภูไทยเขาเรียกว่าผักกันจอง ส่วนแม่น้องก้อยเรียกว่าผักพาย มาค่ะ มาทานข้าว
มามันเสร็จแล้ว
บ่าวเตยก็มากินข้าวด้วยกันเด้อกิน เดี๋ยวคอยจะถ่ายคลิปอย่างเดียว ดูพ่อน้องก้อยกิน แล้วค่อยกินทีหลังก็ได้ นี่
ว้าวสิสู้ก่อนสู้ไปแซ่บบ่ก้อย
แซ่บ <laughs> มาค่ะ มาทานข้าว พ่อจบคลิปให้หน่อย
ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องก้อย